สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการ
ยิปซีโอสิริกร
ซีโอสิริกร
อ่ะเข้ามากันได้นะครับนะ กดออกไปคนละ 9,999 แชร์ดูนะ ว่าจะมีคำว่าสดถ้าไม่มีคำว่าสดแปลว่าไม่ได้อยู่แล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นน่ะ กดแชร์ออกไปนะครับนะเพียงคนละ 9,999 แชร์
เปิดหูข้างเดียวตุบๆเลย
มาครับกดแชร์ออกไปครับดูที่คำว่าสดนะ ถ้ามีคำว่าสดอยู่แปลว่ายังอยู่นะครับนะ
เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูแล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะดูคำว่าสดสีแดงถ้ามีคำว่าสดแสดงว่ารายการสดอยู่สามารถถามได้ในรายการสดเท่านั้นนะคะถ้าเกิดไม่มีคำว่าสดแสดงว่ารายการจบไปแล้วเป็นเทปย้อนหลังนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเห็นคำว่าสดรีบถามนะคะก่อนที่จะหมดเวลา กดไลค์กดแชร์ออกไปและพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ ข้างหน้านี้เราจะดูไพ่ยิปซีเรื่องทั่วไปนะคะการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษาครอบคลุมระยะเวลา3วันเท่านั้นค่ะ เปิ้ลไม่ได้แชร์นะคะ วันนี้ไปสมัครงานมาเขาจะติดต่อกลับมาไหมคะ คุณเปิ้ลไม่ได้แชร์นะคะต้องแชร์ก่อนนะคะ ศาสนาตรง
ต้องมีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อนะผมบอกหลายครั้งแล้วบอกจนเหนื่อยใจแล้ว บางทีก็รู้สึกว่า
คุณรัตยาแชร์แล้วจริงๆนะคะมีคำว่าผู้แชร์เอ้ยไม่ใช่มีสัญลักษณ์ผู้แชร์ ติดเนี่ยเมื่อก่อนมันจะมีคำว่าผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
ตอนนี้อยู่ด้านหลัง
เดี๋ยวนี้เป็นสัญลักษณ์รูปคนแล้วก็รูปลูกศรออกไป อันนี้หมายถึงแชร์แล้วนะคะ คุณรัตยาถามได้นะคะแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามพิมพ์มาค่ะ
ผมจะให้เห็นสัญลักษณ์ผู้แชร์มา แล้วอ่ะ
ถ้าแชร์แล้วจริงๆแล้วมันไม่ขึ้นผู้แชร์แสดงว่าคุณไม่ได้ตั้งสาธารณะรูปลูกโลกกลมๆนะคะที่โพสต์อ่ะ ต้องมีเป็นสัญลักษณ์รูปโลกรูปลูกโลกนะถ้าเป็นรูป คนสองคนน่ะเหมือนเป็นเฉพาะเพื่อนน่ะมันจะไม่เห็นนะคะจะไม่ขึ้นผู้แชร์นะ ตรงติง35คนคุยชื่อเล็ก อยู่ที่เมืองนอกเขาคิดยังไงตอนนี้เดี๋ยวก่อนเอาใหม่ดิ ที่อยู่เมืองนอกเขาคิดยังไงตอนที่เราง้อเขาคะ คนคุยชื่อเล็กที่อยู่เมืองนอก เขาคิดยังไงตอนที่เราง้อเขาคะ
เขาไม่อยากคุยด้วยเอาพูดตรงๆ
เขายังโมโหอยู่นะคะ
อย่าพึ่งเลย3 วันนี้ไม่ต้องไปคุยนะ
อย่าเพิ่งง้อตอนที่เขาโมโหนะคะคนเราเนี่ยถ้าจะหายโกรธเนี่ยคือเขาต้องหายโกรธเอง ไม่ใช่เป็นเพราะเราไปตื้อให้เขาหายโกรธนะคะ ถ้ายิ่งพูดเยอะก็จะยิ่งรู้สึก โมโหขึ้นเรื่อยๆอ่ะไพ่ขึ้นมาอย่างนั้นนะ พึ่ง39ได้ทำงานชุดนี้เสร็จ และส่งภายในวันเสาร์นี้ไหมคะ
เอาดูว่าจะได้ส่งไหมวันเสาร์นี้ไม่ได้ส่งอ่ะมันเหมือนกับมีแต่ปัญหาเต็มไปหมดเลย
มีปัญหาติดขัดนะคะ คุณซิลนะคะมีคำว่าผู้ ไม่ใช่มีสัญลักษณ์ผู้แชร์แล้วขอให้ พิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามมาได้เลยนะคะแพร17นะคะแพร17จีบพี่ต่ออยู่จะติดไหมคะอายุ17นะ
ไม่อ่ะเขายังไม่พอใจเพราะเขากลัวติดคุก เนี่ยเพราะว่าทำไมเพราะอายุ17ไงมันจึงติดคุกได้เขาจึงไม่พอใจ
เขาไม่ได้
พอใจเราเลย
คือไพ่บอกว่าจีบไม่ติดนะคะ
เขามองว่ายังเด็กอยู่
สาววันนี้ค่ะ ถ้าเกิดเหมือนกับว่า มีผู้ชายคนหนึ่ง ชอบเด็กอายุ17แล้วมีอะไรกันเนี่ย ด้วยความสมยอมก็ตามเนี่ย ถ้าเรื่องมันแดงเงี้ยพ่อแม่ หรือว่าทางอะไรเงี้ยเขาฟ้องได้ใช่ไหม
เขาเอาเรื่องได้เออเขาเอาเรื่องได้จึงไม่อาจที่จะเขายังชอบไม่ได้
ต้องอายุเท่าไหร่ถึงจะมีอิสระในเรื่องนี้
18ขึ้นไปอ่ะ
อาจารย์ท็อปเขาเรียนกฎหมายเหรอคะ
ถ้าเอาจริงๆนะบรรลุนิติภาวะเต็มๆถ้าเข้าผับเข้าบาร์นี่20นะแต่ถ้า18ขึ้นไปเนี่ยมันถือว่าเป็นมันเริ่มโตแล้ว
นิติศาสตร์ เขาเถียงมาว่าที่พี่ต่ออายุ18ค่ะ
ก็นั่นน่ะแหละก็ยังไม่พอใจ
พี่แสดงว่าน้องไม่ได้มีความรู้ทางด้านกฎหมายเลยใช่ไหมแพรอายุ17ใช่ไหมเราพูดถึงแพรอายุ17นะคะไม่ได้บอกว่าคุณพี่ต่อเนี่ยของคุณเนี่ยอายุเท่าไหร่
ไม่รู้ ไม่หรอกอย่าไปสนใจเขายังเด็กอยู่เขาไม่รู้เรื่อง นะเพราะว่าเขารู้กันว่าไอ้อะไรก็ตามอ่ะถ้าอายุ17เนี่ยมันเป็นข้อเสียเปรียบทางกฎหมาย
เขาหมายถึงว่าเด็กอายุ17อ่ะใครจะมายุ่งมีแบบ
มัน ติดคุกมันยังติดคุกอยู่พูดตรงๆมันยังมีโทษทางอาญาอยู่ถ้าพ้นเข้า18แล้วอ่ะมันก็ไม่มีปัญหาแล้วแต่ว่าพอ20อ่ะเขาจะเข้าผับเข้าบาร์เดี๋ยวนี้เขาดูที่20อย่างเดียว18ถามว่าเข้าได้ไหมก็เข้าได้แต่เข้าได้ตามร้านถ้านับเป็นร้านแต่ว่าไม่ได้นับเป็นบาร์มันดูไตตีตามอายุพูดตรงๆเด็กไม่รู้เรื่อง เด็กไม่รู้เรื่อง
แบงค์23ชีวิตจะเป็นยังไงบ้าง
อยากรู้ใช่ไหมเดี๋ยวดูให้ว่าชีวิตเป็นยังไงชีวิตก็ไปเริ่มต้นใหม่เรื่อยๆอ่ะช่วงเนี้ย
มีเกณฑ์จะได้งานใหม่นะคะหรือว่าจะได้อะไร
ไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ
ใหม่ๆเข้ามา
คือเหมือนกับว่าชีวิตมันจะต้องไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเป็นเพศให้เด็กเกิดไม่เท้า
ภายใน3 วันนี้ค่ะ
นะ
ต่าย26เลิกกับแฟน1เดือนแต่ยังอยู่บ้านเดียวกันจะคืนดีกันได้ไหมคะ
จริงเอาตรงๆนะดูหน้าไพ่ 3วันนี้
แฟน หรือสามี
มันคุยกันได้ตลอดอ่ะมันไม่มีปัญหาเพราะเขาเองก็ไม่ได้มีปัญหากับเราเพราะมันยังไม่มีการตัดสินอะไรก็คุยได้ถ้าคุณเข้าไปขอโทษหรือเข้าไปคุยกันคุยได้
แฟนอยู่ด้วยกันหรือว่าแต่งงานกันแล้วมันไม่เหมือนกันนะ
อืม
มาคืนดีกัน ได้ไหม
อืม
ไพ่ใบนี้บอกว่า คืนดีกันได้ไหม
มันคุยกันได้อะมันไม่มีปัญหามันไม่ได้ตัดสินอะไรไพ่มันเป็นกลางอ่ะ
โอ้กำลังนึกถึงว่าเขาจดทะเบียนสมรสกันหรือเปล่าหรืออยู่บ้านเดียวกันโดยที่ว่าแต่งงานกันหรือยังเพราะว่าไพ่ใบนี้ถ้าบอกว่าเป็นความรักมันเป็นคนที่มีทะเบียนสมรสอะแต่ว่า คืออันเนี้ยเขาถามว่าจะได้คืนดีกันไหมคะ แล้วข้อมูลไม่พอ เขาบอกว่าแฟน
เออช่างเขาเหอะ ไพ่มันบอกว่ามันไปคุยกันถามว่ามันต้องไปคุยกันนะทุกเรื่องอ่ะถ้ามนุษย์มันไม่คุยกันใครเขาจะมานั่งคุยกับเราเอาพูดตรงๆเราไม่ไปเปิดใจนั่งคุยมันก็มีแต่ปัญหา เวลาเราจะถามอะไรใครเราก็ต้องคุยก่อนนะถ้าเราไม่คุยจะรู้เรื่องไหมล่ะ นะ
ตะวัน38จะมีโอกาสได้คุยกับสามีไหมคะ
เดี๋ยวดูให้ มีโอกาสเพียงแต่ว่าเราต้องไปเปิดฉากก่อน
เริ่มคุยก่อน เราต้องเข้าไปคุยกับสามีก่อนนะคะ แล้วเหมือนพยายามคุยเขาดีๆให้เขาคุยกับเราเงี้ยเขาจะคุยนะคะ กดแชร์แล้วค่ะไม่ขึ้นที่บอกไปตั้งแต่ต้นรายการนะคะ ที่เกียจพูดแล้วคุณนันก็ไม่มีแชร์
จะ ไม่ต้องไปตอบอะไรใครไม่มีแชร์ก็ข้ามให้หมดครับถือว่าสละกันไปเองนะครับนะ สละไปเองนะครับนะจริงๆเรื่องจริงครับนะสละกันไปเองนะครับนะ ผมบอกแล้วว่าสละสิทธิ์ในการดูกันไปเองนะครับถ้าไม่มีผู้แชร์ด้านหลังไม่มีรูปคนไม่มีรูปลูกศรผมถือสละสิทธิ์ในการดูกันไปเองนะ เข้ามาถามพันรอบก็เท่านั้นครับนะผมทำให้ดูก็ได้3รอบอะนะไม่ยากหรอกครับเอาตรงๆนะคนเรา นะ นะ อ่ะมาแล้วนัน
คุณนันจะสอบนักวิชาการวันที่ 28 พฤษภาคม จะสอบผ่านไหมอายุ 27 ย่าง 28 แต่ว่าเราดูแค่3วันนะ
เราดูแค่3 วันนี้
คุณจะดูไหมล่ะ
ไพ่บอกว่าคุณต้องฟิตอ่ะแล้วคุณต้องไปฝึกฝนอ่ะเริ่มต้นใหม่หมดเลยคือคุณต้องไปอ่านเยอะๆอ่ะ
เหมือนตอนนี้ยังอ่านน้อยไปอะค่ะ
ยังอ่านน้อยไปพูดตรงๆนะ คุณต้องฟิตกว่านี้หรือคุณต้องไปเก็บตัวเลยไปแบบไปซื้อหนังสือมาแล้วเก็บตัวประมาณสักอาทิตย์หนึ่งเลยอ่านเต็มที่เลยนะพันหน้าก็ต้องอ่านพันหน้า นะ
ตอนนี้ยังทันอยู่นะ แต่ตอนนี้เขาบอกว่า3วันนี้คุณยังไม่ได้ตั้งใจที่จะ
คือคุณยังอ่านไม่พอเพราะว่าไพ่เป็น
สอบมากพอ คือไพ่บอกว่ามันเป็นเดอะฟูมันเป็นเรื่องของความที่ว่ายังไม่ตั้งใจนะคะ ยังไม่ตั้งใจจริง
ไพ่บอกต้องอ่านให้มากกว่านี้เพราะว่าไพ่มันเป็นไพ่เด็กอ่ะเด็กที่แบบว่ายังไม่สนใจตัวอะไรเต็มที่ก็ต้องอ่านให้เยอะขึ้น
ไพ่ The Fool มันหมายถึงการที่ว่าถ้าเป็นเรื่องงานหรือเรื่องสอบหรือเรื่องอะไรอย่างเงี้ย มันยังใช้ความสามารถตรงนี้ยังไม่พอเลย เพราะว่าคุณยังไม่ได้เอาฝีมือคุณออกมาใช้เลย คือคุณต้องอ่านก่อน
อืม
อ่านให้จำให้ได้ แล้วคุณเก่งคุณรอบรู้คุณไปสอบ
อืม
คุณก็จะสอบได้คะแนนดี แล้วคุณก็จะได้ แต่อาจารย์ไม่ได้พูดว่าคุณจะได้ อาจารย์พูดหมายถึงว่า คุณน่ะ ตอนนี้ยังพยายามไม่มากพอ ให้ตั้งใจมากขึ้นกว่านี้อีกนิดนึง ไม่นิดอะเยอะเลยแหละนะ ใช่ไหมอาจารย์ท็อปสอบอาจารย์ท็อปเตรียมตัวไงคะ
อ่านกันไปเลย
สอบเข้าอะ
อ่านไปเลย14 วันอ่านไปเลยอ่านให้จบ 2-3 รอบอ่ะ
ตั้งแต่ตอนไหนถึงตอนไหนของวัน
ก็เอาแต่ตอนประมาณ9 โมงอ่ะถึงประมาณ6 โมงเย็นอ่ะ9 ชั่วโมงอ่ะมีเวลาอ่านคือมันอ่านได้ไม่หมดหรอกมันอ่านได้
ใช้เวลา
มันชั่วโมงหนึ่งมันน่าจะได้ประมาณ1 หรือ 2 บทอ่ะถ้ามันมี13 บทเนี่ยมันต้องค่อยๆอ่านไปวันหนึ่งประมาณ2 ชั่วโมง2 ชั่วโมง2 ชั่วโมงคืออ่านถ้าอ่านวันหนึ่ง
9 ชั่วโมง
9 ชั่วโมงแต่ถ้าเกิดว่าคิดว่าล้าไปนะให้อ่านวันละ2 บท2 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 บทไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ของโอ้นะ มันเป็นข้อสอบเก่า แบบว่ามีโจทย์มาแล้วก็มีให้เลือก4ข้อ แล้วก็มีเฉลยอยู่ด้านล่าง เป็นว่าข้อ1กอไก่ข้อ1ข้อ2ขอไข่อะไรประมาณนี้แบบ แล้วเราก็ต้องมาติ๊กเองว่า คือเราต้อง มาร์กไอ้ตัวที่ถูกเอาไว้อะเตรียมเอาไว้เลยอะเสร็จแล้วเรามาอ่านทีเดียว
คือ เรา ต้อง short note อ่ะ short note ว่าจุดไหนสำคัญนะชอบเราอ่านแล้วความรู้สึกว่าเฮ้ยตรงนี้สำคัญนะ เหมือนกับว่าระหว่างยกปืนเล็ง80อันนั้นพยายามฆ่านะแต่ถ้าเกิดว่า288นี่คือกลายเป็นศพไปได้เลยทำนองเนี้ยมันอ่านแบบนี้ออกแนวเนี้ยคือ short note ว่าเฮ้ยเหตุการณ์ไหนโหดกว่ากันถ้ายกปืนเล็ง80เนี่ยมันเป็นการพยายามฆ่าอย่างเงี้ยมันจะประมาณ10 15 ปี18 15 ปีแต่ถ้าเกิดว่าฆ่าตายไปแล้วอ่ะเหลือ3 ปี 7ถ้ารับสารภาพตลอดอะไรเงี้ยนั่งอ่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะ นะคือสอบอ่ะทุกอย่างอ่ะ ถ้าไม่ขยันอ่านนะ ไม่มีอ่ะอย่างมีอยู่ครั้งหนึ่ง ผมไปสอบข้อสอบไอ้นี่นะ ข้อสอบโรงพยาบาล ผมนั่งอ่านมีสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมนั่งเกาหัวอยู่ มันอะไรวะ <laughs> เป็นอะไรวะแต่มันอยู่ในข้อสอบกพนะมันอะไรวะคิดในใจแล้วตอนนั้นน่ะ มันเป็นเชิงจิตวิทยา นะ อะไรมันถูกวะสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมมันนั่งเราก็นั่งมองข้อสอบอยู่งั้นนะพอนั่งมองเสร็จเอ้ยเราก็อ่านมานี่หว่าไม่รู้ถูกหรือเปล่าแต่มันมีอยู่2ข้อเท่าที่จำได้จาก7ข้อมันมีกขคงจ ขคงแล้วมีจอ
อ่ะแล้วไม่มีใครถามมาเหรอเนี่ย
แล้วมีชอด้วย ชอ
16 นาทีค่ะ
อ่ะมา มีคนแชร์แล้วชื่ออะไร
หมดเวรหมดกรรมกดแชร์
มา เร็วเซ่
ก็เอาอย่างท็อปมั่งอ่ะกดแชร์
ใช่กดแชร์เร็ว แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามเร็วเข้าเซ่ กดแชร์ออกไปเนี่ยฮะ คนละ 9,999 แชร์ ทั้งหมดอ่ะผมบอกให้เลยนะ งานในโลกเนี่ยทั้งหมดอ่ะ ล้วนมี
ต้องใช้ความพยายามทั้งนั้นอดทนพยายามขยัน แล้วจะประสบความสำเร็จค่ะ อาจารย์ท็อปจะพูดว่าอะไร
มันการแข่งขันไม่มีใครหรอกไม่มีมันไม่มีผู้ชนะตลอดไปหรอกแล้วก็ไม่มีแพ้ตลอด
วันค่ะ43ถามเรื่องความรักแฟนมีคนอื่นไหมคะโอ้ย
โอ้โหนี่ไม่ดูครับดูไม่ได้จริงๆครับนะมาดูข้างหลังดีกว่าครับนะเพียง 1,500 บาทถูกๆดีๆนะครับติดต่อได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์นะครับเบอร์โทร 0619922645
ถามข้ออื่นมานะคะถามข้ออื่น
เราดูให้ไม่ได้หรอกครับเพราะถ้าดูโดนด่าแน่ผมว่าโดนเคยโดนมาแล้วผมไม่ดูนะ แล้วดูเสร็จละผัวเขามาด่าไม่คุ้มหรอก
นะ
นะตามนี้ครับ
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะ
ตามนี้ครับนะแล้วผมตามนี้ครับ Facebook
Facebook อาจารย์ท็อปนเมตตาเบอร์โทร 0849266658 ID Line AJTOP16 ค่ะ
ผมจะบอกให้นะเรื่องครอบครัวถ้าบอกเขามีแฟนอ่ะหมอดูเสียหมาถ้าดูข้างหน้าเนี่ยพูดตรงๆเลยถามว่าเสียหมายังไง เข้าไปสอดเรื่องของเขาแล้วสุดท้ายก็โดนเขาด่าอันนี้จริงนะ ถ้าไม่มีประสบการณ์อยู่ในวงการนี้ถ้าไม่มีประสบการณ์ตอบมั่วๆไปเถอะแล้วสุดท้ายเดี๋ยวโดนด่าผมก็เคยมาแล้วโดนมาด่าในข้อความ นะ
ว่า
มาด่าในข้อความเหมือนกับเขาไม่พอใจเราอะว่าเราไปพูดอะไรพูดยังไงพูดแบบไหนจบละ อันนี้เรื่องจริงครับไปแล้วครับนะ